สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะ ชาวราศีตุลวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่าง ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณนะคะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลนะ ชาวราศีตุลคุณเคยผ่านอะไรมาก่อนที่มันไม่ work นะคะ แล้วตัวคุณก็ move on ไปข้างหน้านะคะ หัวใจของคุณเป็นหัวใจที่มีความรักมั่นคงมากๆเลย ผู้อ่านเห็นพลังงานบุญเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของชาวราศีตุลเนี่ยจะพบว่ามีพลังงานบุญเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ที่ผู้อ่านสัมผัสได้ก็คือว่าถ้าชาวราศีตุลได้ทำบุญทำทานนะ จะยิ่งทำให้พลังบวกของคุณดีขึ้นมากๆเลยนะคะ พลังชีวิตอะไรทุกอย่างจะดีนะ และที่สำคัญนะคะ คุณกำลังรอคอยรอจังหวะเวลาเรื่องของการแต่งงานนะ เหมือนเป็นสัญญาณการแต่งงาน การได้พบเจอกัน การได้ใช้เวลาร่วมกันกับคู่ของคุณนะคะ อาจจะรอคอยคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ จะเป็นพลังของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงรูปแบบของชีวิตนะคะ เมื่อมีการแต่งงาน เมื่อมีรูปแบบของความสัมพันธ์ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายและหน้าที่การงานก็ได้นะคะ มาดูพลังงานในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ เป็นพลังของการมองอนาคตนะคะ ว่าตัวเองจะทำอะไรจะลงหลักปักฐานที่ไหน จะอยู่ที่ไหนจะยังไงอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือมีคำถามเรื่องของชีวิตในอนาคตนะคะ และที่สำคัญอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจแล้วก็ชั่งใจอยู่ก็ได้นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะ และหัวใจคุณนะคะ เป็นหัวใจของคนที่สตรองมากๆ คือคุณมีพลังบวกที่สวยงามมากๆเลยนะคะ จากเรื่องราวอะไรก็ตามที่คุณเคยประสบมานะ ตอนนี้คุณสตรองแบบเป็นสายสตรองอะว่างั้นเถอะนะ เรื่องราวทุกอย่างจะทำให้มันสำเร็จให้ได้เลยนะ มีสัญญาณออกมาเป็น Hangman ก็คือเป็นการรอจังหวะเวลานั่นเองนะคะ รอด้วยพลังบวกนะคะ รอแล้วก็คิดวิเคราะห์อะไรไปด้วยนะคะว่าเหมือนแผนหรืออะไรทุกอย่างจะทำยังไงนะ ทีนี้มาดูพลังของคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ The Lover ขึ้นเลย เขามีสัญญาณเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะคะ เป็นเนื้อคู่เป็นคู่ครองของคุณนะคะ และเวลาคุณเจอกับเขา คุณจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ perfect มากๆเลยนะ ชาวราศีตุลก็จะเหมือนแอบปลื้มคนคนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ในความสัมพันธ์เขาจะเป็นคนที่เหมือนตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เหมือนมีพลังการตัดสินใจชัดเจน ที่ต้องการจะทำให้ทุกเรื่องราวถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามธรรมเนียมประเพณีนะ แอมมีสัญญาณเรื่องของการอยากแต่งงาน การมีแผนเรื่องการมีบุตรอะไรอย่างเงี้ย ที่มันชัดเจนมากๆเลยนะ เป็นพลังของเนื้อคู่นั่นเองนะคะ ว้าว พลังดีมากนะ มาดูสถานการณ์ของชาวราศีตุลและคู่ในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภานะคะ ว้าว มีสัญญาณเรื่องของการทำเอกสารอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะ และเหมือนกับคุณกับเขาอยากจะแบบเจอกัน อยากจะเดินทาง อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอจังหวะเวลานิดนึงนะ เรื่องของการเดินทางนะคะ แต่การเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเป็น The Wheel of Fortune นั่นคือกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเอง มันจะปรับเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ ไปสู่อะไรที่ประสบความสำเร็จสดใสมากๆ สวยงามมากๆเลยในชีวิตนะคะ เพราะมีสัญญาณของการ movement การเปลี่ยนแปลงภายหลังจากการแต่งงาน หรือภายหลังจากการที่คุณเนี่ยได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือว่าเป็นคู่ครองที่มาเจอกันมาอยู่ด้วยกัน มีครอบครัวด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้นะ พลังสวยมากนะคะ มาดูสัญญาณในอนาคตนะ ในอนาคตมีสัญญาณออกมานะคะ คือเป็นการรอคอยพบเจอกันของคู่ชีวิต มีสัญญาณคู่ชีวิตเกิดขึ้น นั่นคือมี King และ Queen เกิดขึ้นมาพร้อมกันนะคะ แสดงว่าเป็นจังหวะการรอคอยที่จะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จนะ อาจจะมีเรื่องราวหรืออะไรบางอย่างในอดีตเข้ามารบกวนหัวใจของชาวราศีตุลนะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อว่าชาวราศีตุลจะมีความมั่นคงและก็มั่นใจในเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ตัวเองตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามันจะมีพลังของการปรับเปลี่ยนนะ เหมือนกับมีสัญญาณของความมั่นคง ว้าว มีสัญญาณของคู่บุญเกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็น The Emperor กับ The Empress นี่คือคู่บุญที่มีความ perfect มากๆเลยนะคะ ชีวิตฐานะการงานการเงินนะคะ เป็นอะไรที่ perfect คู่กันสมบูรณ์แบบดีมากเลยนะ แล้วก็เป็นสัญญาณคู่ชีวิตนะ เหมือนรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่จะทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จนะคะ ชาวราศีตุล ว้าว ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าจะมีอะไรแนะนำสำหรับชาวราศีตุลหรือเปล่านะคะ Romance Angel บอกว่า ในความรักความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะเคยสงสัยมาก่อนว่า มีความรักแท้จริงๆหรือเปล่า มีใครที่รักคุณจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนความรัก ระหว่างคุณหรือกับคนที่คุณเคยคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ work อย่างที่ตั้งใจไว้นะ Angel บอกว่าคุณจะค้นพบความรัก กับคนที่ใช่กับเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง เพราะสัญญาณคู่ชีวิตคู่บุญแล้วก็สัญญาณเนื้อคู่ขึ้นมาสวยมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณเจอเขาคุณจะสบตากับเขาแล้วรู้ว่าความรัก ที่แท้จริงมันคืออะไรนะ ว้าว เพราะความรักครั้งนี้นะคะจะเป็น romantic feeling คือจะมีความหวานในชีวิตมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณมีทัศนคติในเชิงบวกในเรื่องราวของความรักเสมอนะคะ เพราะสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดความหวานเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ และขอให้คุณแบบเพิ่มความสนุกสนานในความรักความสัมพันธ์นะคะ เล่นอะไรกุ๊กกิ๊กแบบเด็กๆหวานแหววสนุกสนานนะ จะทำให้มันดูมีเสน่ห์ จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่สดใสสวยงามนะ ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีตุลหรือเปล่านะคะ จักระบอกว่าความรักครั้งนี้ของคุณจะเป็น miracle นะ คือปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ปาฏิหาริย์แห่งความรักนั่นเอง ว้าว ขอให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวในอดีต หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ work มาก่อน และมันเป็นพลังงานลบที่คุณเผลอแบกติดมาด้วยเนาะ ก็ให้ปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปนะคะ อยู่กับปัจจุบันและสร้างอนาคตสร้างปาฏิหาริย์ความรักใหม่ที่สดใสนะคะ คุณจะค้นพบกุญแจที่ปลดล็อกตัวเองอะไรหลายเรื่องในชีวิตนะ และจะค้นพบความรักค้นพบหัวใจตัวเองนั่นเองนะ พลัง Discovery ก็คือค้นพบ คนที่ใช่ค้นพบความรักของคุณนะ ว้าว พลังดีมากนะคะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายของชีวิตนะคะ Oracle บอกว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความฝันของคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะชี้แนะแนวทางนำทางคุณไปสู่ทิศทางของอาชีพ ทิศทางของชีวิตที่มันไบรท์สดใสสวยงามมากๆนะ ขอให้คุณ สื่อสารโดยการเขียน หรือว่าการสื่อสารสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะ สิ่งนี้จะเป็นพลังบวกที่สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เป็นพลังที่สวยมากเลยนะคะ และมี พลังของเด็กๆเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณได้ทำอะไรที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ จะทำให้คุณมีพลังชีวิตพลังความสดใสสวยงามมากๆนะคะ หรือว่าในการคบคุยกันกับคนในความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้มีความกุ๊กกิ๊กหวานแหววสนุกสนานเหมือนเด็กๆนะ จะทำให้มันมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสดใสสวยงามนั่นเองนะ พลังสวยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ